ตัดอ้อยให้ลูกๆ มาถึงก็ ติดโคลนนะคะ คือเกิดอุบัติเหตุตลอดเลยนะคะ หญ้าหมดแล้ว ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างหาทันไหม ก็ต้องหาสวนอ้อยหรือว่าสวนหญ้าต่อไปนะคะ เรื่อยๆ ถามว่าหายากไหม ก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พ่อควานแม่ควานท่านอื่นๆ ก็เร่งหาเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆ ท่านก็ขาดแคลนเหมือนกัน มีพี่ๆอาณาจักรเงาะป่ามาช่วยด้วยนะคะ ต้นอ้อยต้นนี้นะคะ เป็นต้นอ้อยของต้นอ้อยชาวบ้านเนาะ ช้างเราจะกินได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นอ้อยโรงงานนะคะ ลูกๆของเราก็จะไม่ค่อยทาน เพราะว่าลำต้นนี้ลำไม่ค่อยใหญ่แต่ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วที่สวนอ้อยนะคะ วันนี้ก็เรามากันเป็นกองทัพเลยนี่นะคะ มาตัดอ้อยให้ลูกๆของเรานะคะ วันนี้ก็จะเห็นบางตากันมากเลย เพราะว่า เราให้ลูกเรากินอย่างเต็มอิ่มมากๆเลย ก็ ผ่านไปเกือบอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะสำหรับสวนอ้อยสวนนี้เนาะ ถามว่า เป็นอย่างไรบ้างหาทันไหม ตอนนี้ก็ต้องหาสวนอ้อยหรือว่าสวนหญ้า ต่อไปนะคะ เรื่อยๆ ถามว่าหายากไหม ก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พ่อควานแม่ควานท่านอื่นๆ ก็เร่งหาเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆ ท่านก็ขาดแคลนเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ต้องหา อย่าง รีบเร่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะได้กินกันอีก ประมาณ 4-5 วันแค่นั้นเองนะคะ ก็ตามที่เราตั้งไว้เลยประมาณ 15-20 วันประมาณนี้นะคะ10ก็ตีไปประมาณ 15-16 วัน ลูกเรานี่กินอิ่ม สบาย อิ่มท้องนอนหลับสบายกว่าคนอื่นเขาเลยนะคะ ลูกเรา <laughs> หญ้าหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้มาถึงก็ ติดโคลนนะคะ รถติดโคลนยังไม่ได้มาถึงสวนเลย เพิ่งจะเลี้ยวรถลงมานะคะ ก็ติดโคลนเป็นที่เรียบร้อย คือเกิดอุบัติเหตุตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มขับรถลงจนถึงมาถึงสวนนะคะ นี่จะพาพี่ๆไปชมว่า เรามาตัดอ้อยเรามา ทำอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพามาอ้อยย้อนแสงนิดนึงนะคะ ขออภัย ตอนนี้เรามาเป็นทีมงานเลยนะคะ นี่ มีพี่ๆอาณาจักรเงาะป่ามาช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปชมนะคะว่า พี่ๆอาณาจักรเงาะป่านี้มายังไง เป็นใคร ทำไมถึงได้มากับเรานะคะ เราจะพากันไปชมในคลิปต่อไปนะคะ นี่ <laughs> เราก็ ต้นอ้อยต้นนี้นะคะ เป็นต้นอ้อยแบบนี้นะคะ เป็นต้นอ้อยของต้นอ้อยชาวบ้านเนาะ ช้างเราจะกินได้ดีนะคะ กิน ได้ตั้งแต่ลำต้นจนจรดใบเลย แต่ว่าถ้าเป็นต้นอ้อยโรงงานนะคะลำไม่ค่อยใหญ่แต่ค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ ลูกๆของเราก็จะไม่ค่อยทาน ดีเท่า ต้นอ้อยชาวบ้านเรานะคะ จะทานได้แต่ใบเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยบ้านเราแบบนี้นะคะ จะกินได้แบบ กรอบกราบกรอบกราบกันทุกคนเลยนะคะ ทุกเชือกเลย ในส่วนของ บ้านเรานะคะ ก็มี คุณตาแสนดี พ่อแสนสุข พี่บัวขาวน้องบ่อพลอยนะคะ ถามว่ากินจุไหมก็ตอบได้เลยว่าที่สุดในโลกนะคะ <laughs> มีพี่ๆสอบถามเข้ามาว่า คุณพ่อแสนสุขเนี่ย กำลังจะ มีเบบีกับคุณแม่สายฟ้าเนี่ยเราแบบ เร่งเขายังไงเราทำยังไงให้เขาแบบ จะได้มีเบบีให้เราเข้ามาให้เราได้แบบชมความน่ารักเร็วๆเรา แบบให้เสริมอาหารเขายังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามคุณพ่อดีกว่า เราเสริมอาหารคุณพ่อแสนสุขเราให้เขากินยังไงบ้างคะคุณพ่อเราทำยังไงบ้างคะ
ก็ใช้กินอาหารเค็มๆไปนะครับ
เราจะให้เขากินอาหารแซมๆกันไปแบบ
เป็นต้นอ้อยบ้างหญ้าบ้างสับปะรดบ้างงี้นะครับ
อ๋อเป็นต้นอ้อยต้นหญ้าต้นสับปะรดนะคะสำหรับคุณพ่อแสนสุขเนาะ เพื่อจะเป็น พลังที่จะทำให้เราได้มีเบบีนะคะ
ตัวนี้เป็นยาเพิ่มพลังนะครับ
เป็นยาเพิ่มพลังต้นอ้อยเนี่ยนะคะ เป็นยาเพิ่มพลัง ชิ้นดีอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ชนิดดีชนิดหนึ่งเลย ยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พ่อแสนสุขกับคุณแม่สายฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ อีกเชือกหนึ่งคือคุณแม่การดาใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่การดาด้วยนะคะ
ครับ
เราก็ยังสรุปไม่ได้ว่า จะมีข่าวดีไหมคือต้องดูรอดูประมาณกี่เดือนคะ
ปีหนึ่งครับ
1 ปีเลยนะคะ ระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะนานนะคะ1 ปีเลย1 ปีกับการรอคอย ฟังข่าวดีนะคะ ก็ ลุ้นทุกวันทุกเวลานะคะ ว่าจะยังไง ทุกเวลาคือการรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ เราก็เชื่อว่าพี่ๆรอคอยเหมือนเราเหมือนกันเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันนะคะเนาะเราก็ ตื่นเต้นไม่เบาเลย ก็ขอให้ ถ้าเบบี มีแล้วมีเบบีมาแล้วก็ขอให้เขาแข็งแรง อยู่กับเราไปนานๆนะคะเนาะ นี่วันนี้ก็มากันเป็นกองทัพเลย นี่นะคะ โอ้โห เราก็ไม่ได้หาแต่สวนอ้อยนะคะ เราก็หาสวนหญ้าแซมเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้สวนหญ้านะคะ ยังหาสวนหญ้ายังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าได้สวนหญ้าเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้พี่ๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่สวนอ้อยก่อนก็เลยได้แต่ถ่ายแต่สวนอ้อยให้พี่ๆได้ชมก่อนนะคะ นี่อันนี้สวนอ้อย แล้วก็ในส่วนของสับปะรดก็ต้องสั่งนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณ แม่ยุ้ยนะคะที่ support เรื่องสับปะรดของให้ครอบครัวของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ยุ้ยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวย มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทุกๆวันทุกๆคืนตลอดไปนะคะ ก็คือเราพยายามให้เขากินอาหารที่แบบ ไม่ซ้ำไม่จำเจนะคะ ก็เหมือนคนเราเนาะพี่ เราก็ไม่สามารถกินอะไรที่แบบ จำเจได้ทุกวันนะคะ ส่วนตัวคุณแม่ ก็ไม่สามารถกินแบบ ไม่สามารถกิน อย่าง ไม่สามารถกินแบบ ถ้ากินชอบกินปลาร้าเนาะก็ไม่สามารถกินปลาร้าได้ทุกวันทุกเวลาอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็ต้องมีไข่ต้มมีอะไรเปลี่ยนบ้างอย่างงี้เนาะ อย่างเขาก็เหมือนกันไม่สามารถให้เขากินอ้อยได้ทุกวันทุกเวลาเหมือนกันเพราะว่ากลัวเขาจะร้อน ท้องอะไรประมาณนี้นะคะ กลัวเขาจะเป็นร้อนในอย่างนี้นะคะ ก็ต้องหาหญ้าหาสับปะรดมาแซมด้วยนะคะ แต่วันนี้ดูค่ะสวนอ้อยสวยมากๆเลย พี่ควานนี่ขยันขันแข็งมากๆเลยนะคะ มีแต่ชายโสดนะคะนี่ มีแต่ชายโสดนะคะเนี่ยทำงานขยันขันแข็งมากเลย ท่านใดที่ยังโสดก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ <laughs> มีแต่ชายโสดเลยนะคะ ทีมงานอาณาจักรเงาะป่า
เพื่อนมาอยู่ด้วยคุย
<laughs>
ทำไมประเทศเพื่อนเองดูนี่
แล้วก็
ประเทศเพื่อน
บรรยากาศในส่วนของบรรยากาศวันนี้นะคะ พายุออกแล้ว นี่คุณแม่จะให้ชมนะคะ ในส่วนของบรรยากาศวันนี้ก็อย่างที่คุณแม่ให้ดูเลยนะคะ ก็ ปลอดโปร่งพอสมควรเลยนะคะ
ไป
บอยังมาท่านตัด
บ้านรถตรงนี้
เขาก็บอกให้เพื่อนตัดแต่ว่าเพื่อนยังไม่ทันตัด ถือว่าวันนี้ นี่ เราจะตัดครั้งเดียวแล้วเราจะยกขึ้นรถครั้งเดียวเลยนะคะเพราะว่า เรากลัวแบบ รถจะติดเนาะเพราะว่าทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะแคบนะคะกลัวจะแบบ เดินชนกันอะไรกันประมาณนี้เราก็วางแผนตัดทีเดียวยกทีเดียวเสร็จครั้งเดียว เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ อยากสอบถามนะคะหรือว่าอยากให้คำแนะนำคุณแม่เนาะสอบถามมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่า คอมเมนต์มาทางคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าท่านใดที่แบบไม่อยากคอมเมนต์มาทางคอมเมนต์อยากสะดวกโทรหาหรือว่า ทักไลน์หาก็โทรหาได้เลยหรือไม่ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะคะคุณแม่ทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID ไลน์ไว้ในคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขออนุญาตไปยกต้นอ้อยขึ้นรถแล้วนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ สวัสดีครับบ๊ายบาย